สวัสดีครับ
ครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ผมก็มาหาพ่อน้องไข่มุกครับก็คือพ่อน้องไข่มุกนี่ก็คือว่า ก็ถือว่าเป็นคนฝันแม่นอีกคนหนึ่งครับ ผมก็ได้มาเฮ็ดคลิปของคุณพ่อครับ งวดที่ผ่านมาเลขก็เข้าทั้งบนทั้งล่างครับสำหรับงวดนี้งวดของวันที่2พฤษภาคม66ครับ เดี๋ยวเรามาฟังนำกันอีกครับสำหรับโค้งสุดท้ายของคุณพ่อน้องไข่มุกครับว่าคุณพ่อเพิ่นฝันว่าจังใดได้เลขเป็นตัวใดครับท่านผู้ชมครับครับ ก็คือพี่ฝันแล้วเนาะ
ฝันเลยครับ
โค้งสุดท้ายนี่เนาะ
ครับ
ครับฝันได้จักมื้อแล้วครับพี่โค้งสุดท้าย
ฝันได้ ประมาณ3 มื้อนี่แหละครับ
อ๋อ 3 มื้อแล้วเนาะครับ
ครับ
อันนี้พี่ก็คือเผาถ่านขายบ่ครับ
ของหลานครับ หลานของเขา
อ๋อครับครับ อืม ก็อยู่แถวบ้านเฮาก็เฮ็ด
ครับ
อาชีพแบบ เผาถ่าน
ทาน
ครับแล้วก็หาของป่าแล้วก็หาแย่ไข่มดแดงบ่ครับ
ครับครับ
ครับไอ้แล้วเห็น เขาบอกว่าปกติแล้วพี่ก็ไปหาแย่ไข่มดแดงคือกันบ่ครับ
ไปอยู่ครับหาเรื่องเทื่อ <laughs> หาเรื่องเทื่อครับ
ครับ เอามาขายแถวบ้านเฮานี่บ่ครับเวลาได้มา
ครับขายแน่กินแน่ครับ
อืม
ถ้าว่ามันได้หลายก็ขายน้ำแน่ก็ไว้กินน้ำแน่
ครับครับ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าไข่มดแดงเนาะ
หน้าไข่มดแดงครับ
ครับอืม ของแซ่บ <laughs> ครับพี่เล่าพี่ฝันว่าจังไดครับโค้งสุดท้ายนี่ครับ
อัน ฝัน ว่าอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละครับย่างอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ
ครับ
แต่ว่าบัดนี้ย่างไปก็คือว่า ไปพ้อปลา พ้อปลานี่มันอยู่ในกะละมัง
ครับ
ครับพ้อปลาอยู่ในกะละมังมีอยู่สองตัวครับ
ครับ
ปลาอยู่ในหัน แล้ว แต่ว่า ในกะละมังก็มีน้ำนำเด้
ครับ
คือจังว่าเขาค้างไว้แต่ว่า เขาบ่ได้ปิดนะครับเขาบ่ได้ปิดขังไว้อะนะ
ครับครับ
คือว่าปลานี่มันอยู่ในกะละมังซื่อๆเลยกะละมังก็บ่ใหญ่เด้บ่สูงเด้ต่ำๆนึงเด้
ครับ
แต่ว่าปลาก็บ่เต้นออกมันอยู่ในหัน
อืม
ก็เลยไปก็ แนมหา คนก็บ่มีเนาะ
ครับครับ
ผมก็เลยเอามือไปจับนั่นแหละ
ครับ
ครับจับก็แปลกปลาก็บ่ดิ้นพร้อมเลยปลาตัวนี้
ครับ
จับมาทั้งสองตัวเลย
ครับ
จับมาปลาบ่ดิ้นเด้ปลาตัวใหญ่ใหญ่เติบแล้วครับ
ครับ อืมครับครับ
ก็เลย บัดนี้ก็เลย จับเร็วก็เลยเอามาพร้อมเด้ <laughs> บ่ได้ไว้เด้จับเอามาเลยเด้
ครับครับ
จับกลับเลยครับ
อืม กะจังใดอีกพี่นี่
บัดนี้ก็ เอามาแล้วก็ ซ้ำนั่นเลยครับสะดุ้งเลยเพราะว่ามันฝันสั้นๆเพราะว่าผมบ่เคยฝันยาวนะ
อ๋อ ครับครับ
มีแต่ฝันสั้นๆ
ครับ ก็คือรอบนี้นี่พี่ฝันว่าตะของให้เดินเล่น
ครับ
เดินเล่นไปเห็นปลาอยู่ในกะละมัง
ครับ
กะละมังนี่บ่ได้ปิดฝา
บ่ได้ปิดฝาบ่ได้หยังเลยครับ
แต่มีน้ำอยู่
แต่มีน้ำอยู่
ครับ ในกะละมังมีปลาอยู่สองตัว
ปลาอยู่สองตัว
เป็นปลาอีหยังครับ
เป็นปลาคอครับ
ปลาคอสองตัว
ครับปลาคอสองตัว
ครับ พี่ก็เลยเอามือไปจับเอา
มือไปจับครับ
แต่ปกติแล้วปลามันสิดิ้นเนาะ
ครับ
ครับแต่ในความฝันนี่ พี่จับเอานี่ปลาบ่ดิ้น
ปลาบ่ดิ้นเลยครับจับขึ้นมาซื่อๆเลย
ครับ แล้วพี่ก็ได้เอากลับมา
เอากลับ
บ้านบ่ครับ
มาบ้านเนี่ยครับ
อืมก็ตื่นก่อนบ่ทันได้เฮ็ดกิน
ครับ
อ๋อครับครับ แล้วสำหรับตัวพี่นี่คิดว่าน่าสิเป็นฝันดีแม่นบ่ครับ
ครับเพราะว่ามันได้ป่านะป่าแล้วมัน
เพราะว่า ได้ปลา อืม
กับรอบแรกกับรอบนี้มันก็ฝัน
เกี่ยวกับปลา
เกี่ยวกับป่าทั้งสองฝันเลย
ครับครับ
ครับ
อืม ก็บ่แน่เด้เนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับเพราะว่าบางครั้งบางคนก็ฝันแค่สั้นๆบางคนก็ฝันยาวครับ
ครับ
ในคลิปแต่ละคลิปที่ผมไปเฮ็ดคลิปมานะครับ
ครับ
ครับบางคนฝันแค่ สั้นๆฝันแบบธรรมดาแต่เลขมักออกได้ครับ
ครับ ครับ
ครับเพราะอันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาเบิ่งเอาครับแล้วถ้าฝันลักษณะแบบนี้นี่ พี่สิตีตัวเลข ได้ตัวเลขเป็นตัวใดครับพี่
ถ้าผมตี
ครับ
ปลานี่ก็แปดเนาะครับปลาก็แปด แต่ว่าเราได้จับ
ครับ
เราจับก็เจ็ด
ครับ
สองตัวคือสองอยู่แล้วผมสิตีเป็น872ไปเลย
872
ครับ
ครับแล้วถ้าเป็นเลขสองตัวล่ะครับพี่
เลขสองตัวคือ72นี่แหละครับ7227นี่เลย
ก็ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันครับ
ตัวเดียวกันคือเก่า
คือเก่า
ครับก็คือว่ารอบนี้พี่ตีให้เลขแค่หางเดียว
หางเดียวครับ
872
ครับ
แล้วก็ให้มาตัดเอา
ตัดเอา
อืมครับครับ
แต่ว่า ถ้ามักก็มัก
แล้วถ้ามือเด้พี่สิตีเอานำบ่
มือ
มือไปจับปลานี่
มือผมบ่ได้ตีเลยครับ บ่ตี
เจ็ดหางสิ
เพราะว่าผมตีว่า จับนี่เพราะว่า
เจ็ด
จับก็คือเจ็ดเลยนะครับ
ครับครับ
ครับ
อืม ก็คือตีให้แค่หางเดียวเท่านั้น
หางเดียวครับ
ครับเพราะว่า เคยฝันลักษณะแบบนี้บ่พี่
เคยครับตอนนั้นฝันคือว่าเห็นงูดิ
ครับครับ
ครับเห็นงูตอนนั้นงูมันมาชกนะ
ครับครับ
งูมันมาชกแล้วก็แค่ฝันแค่สั้นๆเด้งูมันมาเห็นงูปุ๊บงูมันชกก็สะดุ้งตื่นนะครับ
ครับครับ
ตอนนั้นผมก็ตีแบบ คืออย่างเขมรเฮาอะนะงูก็
ครับครับ
แปดมันบ่ล่ะ
ครับครับ
นะครับชกชกกับเจ็ดนะ
อ๋อ
คือว่าปวกมันวะ
ครับครับ
แปดมันได้แค่เจ็ดนะผมบ่ตีใส่เลยผมบอกบ่ต้อง
ครับ บ่ต้องตียาก
ตียากเลย
ครับ
8778แล้วมันก็มาอีหลีครับ
ก็คือบ่ต้องตีลึกซึ้งหลาย
ครับบ่ต้องตีลึกซึ้งหลายครับ
ถ้าเฮาตีเข้าไปลึกซึ้งเนี่ย
มันแห้งหลายครับ
มันหิงยาก
แห้งยาก
ยากแล้วก็ มันบ่ค่อยออก
ครับ
แม่นๆครับ
ก็คือว่าเฮาตีเอาแบบ เป็นโตไปเลยนะเป็นอันนั้นไปเลยครับเป็นจำนวนเป็นอันนั้นไปเลย
ครับ ครับแต่พี่ตีเลขให้นี่ก็บ่หลายฮะก็บ่หลายเด้ครับนี่
ครับบ่หลาย
แค่หางเดียวเท่านั้นเป็นเลข3ตัว
ครับ
ครับครับ ก็ให้ทุกท่านผู้ชมลองพิจารณาเบิ่งเอาเนาะครับว่าท่านผู้ชมท่านใดที่เคยฝันลักษณะแบบนี้ก็ลองคอมเมนต์ตีตัวเลข
ครับ
ให้นำแน่เนาะครับ
ครับ
ครับเพราะว่า ก็มีหลายท่าน ที่ตีตัวเลขเก่งๆสำหรับท่านผู้ชมเอง
ครับ
ครับ แล้วนอกเหนือจากความฝันนี้แล้วเนาะ พ่อไข่มุกนี่ มีตัวเลขเพิ่มเติมอีกบ่ครับที่ตะของมักในวันนี้
มักบ่
ครับ
มัก39ครับ3993
3993นี่ได้มาจากทางไหนครับมีที่ไปที่มาบ่ครับ
อัน ตั้งแต่คลิปที่แล้วแหละครับที่ว่าผมลืมคิดว่า ผู้ชายเขาต้องตีขึ้นนำนะ
ครับครับ
มันบอกตอนนั้นที่ผมบอกว่า
ครับแม่น
3003แล้วก็8008 แล้วก็3883 ก็เลยว่า
ครับ ครับ
ผู้ชายฝันนี่คือว่าตีขึ้นโตหนึ่ง
ก็คือ 39อ๋อครับก็คือฝากไว้อีกตัวหนึ่งคือ 39ครับ
39ครับ ครับ 39
ก็คือรอบนี้ครับท่านผู้ชมครับรอบนี้โค้งสุดท้ายครับเลขใกล้จะออกแล้วครับน้องพ่อไข่มุกฝันว่าตัวเองเดินเล่นไปแล้วก็ไปเจอปลาเนาะ
ครับ
อยู่ในกระมัง2 ตัวครับแล้วก็มีน้ำด้วยครับพ่อไข่มุกก็เลยไปจับเอาปลา
กะละมัง ครับ
ปลานั้นก็ไม่ดิ้นไม่อะไรเนาะ
ครับ
จับทั้ง2ตัวเลยครับกลับมาที่บ้านเนาะครับ
ครับ
ครับ พ่อน้องไข่มุกเลยตีตัวเลขให้ว่า872ครับแล้วก็มีเลขเพิ่มเติมอีกที่ตัวเองชอบมากๆก็คือ39 ครับเป็นเลข2หางเท่านั้นเนาะครับ
ครับ 872 39 ครับ
ครับแล้ว มันจะเกี่ยวกับบ้านเลขที่ไหม เอาปลามาที่นี่
บ่ได้มาบ้านนี่ครับ จักไปทางใดนะ
อ๋อ
เอากลับมาอยู่แต่ว่าจักไปทางใดอะนะ
แต่ไม่ใช่บ้านหลังนี้
ครับ
ครับก็เอาเป็นว่าเลขมี2หางเนาะ
ครับ
872กับ 39ครับก็ลองพิจารณาดูครับงวดของวันที่2พฤษภาคม66ครับ
ครับ
ความฝันก็เป็นเพียงแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผมเขยอีสานใต้ก็ขอขอบคุณ พ่อน้องไข่มุกมากๆครับที่มาแบ่งปันแนวทางครับขอบคุณครับครับ
ครับ ครับ